สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่ากับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวกิลเซิร์ฟ1นะครับผมก็กิล MOON เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครของตัวนี้ก่อนนะครับก็อยู่ในกิลเหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นตัวของพี่เพชรนะครับผมนะเพชรสหรัฐนะครับผม <laughs> หยอกๆก็นะครับตัวละครนี้นะครับผมอยู่เซิร์ฟ8นะแต่ว่าอยู่กิลเซิร์ฟ1ได้นะครับ โอเคเนาะ1.5 ล้านแล้วโอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะไม่ช้าก็เร็วแหละนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาที่กิลนะครับ ห้องโถงนะครับผมนี่นะฮะ เสียบัง9นิ้วนะฮะเป็นหัวหน้ากิลนะครับผมหยอกหยอกเดี๋ยวมาดูคลิปจะกดเอานะครับผม ปกติพี่แกก็ชอบของใหญ่อยู่แล้วนะครับผมนะชอบใหญ่แล้วปิ้งนี่นะครับผม พี่บังการของเรานี่ฮะ หัวกิลของมูนเนาะนี่นะครับผมนะเครื่องประดับนะครับพลัง2.4 ล้านกับ2.5 ล้านเนาะ ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็หลายๆคนอาจจะรู้จักพี่เขาเป็นอย่างดีนะครับเป็นหัวหน้ากิลของ กิลมูนเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาก็อันนี้ใครเอ่ยนะครับ พี่หนิงนะครับผมนะอ่านชื่อเป็นภาษาอังกฤษเอานะฮะอ๋อนี่ไงหนิงนะครับ ใจดีมีให้เบิร์นเบิร์นนะฮะอะไรเนี่ยอะไรคืออะไรเบิร์นเบิร์นนะครับผม2.7 ล้านเลยเหรอโอ้โหนะฮะกิวนี้สุดจัดจริงนี่ฮะโอ้ดอก 9,000 ใครจะสู้ไหวเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นตัวละครของพี่จินะครับปิ้งอันนา มาเป็นเกาหลีเลยนะฮะจังหวะนี้ก็ สวยไม่สวยก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนี่ครับผมเป็นรองหัวหน้ากิวเนาะนะครับเครื่องประดับก็ประมาณนี้เนาะ ผมอาจจะจำไม่หมดนะครับต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้ แต่ว่าคุ้นๆนะ จำได้แล้วนะครับผมพี่หมวยนั่นเองนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้จักพี่หมวยเนาะ สวยนะฮะคนนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับถ้าได้เห็นรูปเขาเนี่ยสวยนะ นะครับผมก็ สายแบบ เริ่มเข้าวัยกลางคนกันหมดแล้วนะครับผมนะกิวนี้ <laughs> นะครับผม อันนี้ก็หมาบ้านนะครับ1.2 ล้านเนาะก็ตามนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เนาะ อันนี้ก็พี่โมนะครับปิ้งแน่ผมเคยรีวิว เซิร์ฟ1ไปแล้วนะแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะจำเขาได้นะครับพี่โมเนี่ยนะครับหลายๆคนอยากจะเห็นเขานะมีกิวอื่นเป็น FC ด้วยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะปิ้งเลยทีเดียวนะครับผมนะ สวยนะครับสวยๆนะครับผมนะ ต้องยกย่องความสวยของเขานะฮะอาจจะไปโดน9นิ้วของเซิร์ฟอื่นก็ได้ <laughs> โอเคนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ พูดไปพูดมาเดี๋ยวจะโดนโกรธเอานะครับ MR นะครับผมโอเคสกิด กูทุกสกิดกูทีอ่ะโหย อันนี้ก็พี่ยุทธนะครับผมนี่นะครับผมนะเซิร์ฟ1กิลมูนะครับนี่ครับเครื่องประดับนะครับโอ้3 ล้านกว่าขึ้นแล้วนะครับก็หวังว่าขอให้สู้กับฝรั่งชนะนะครับผม สุดยอดสุดยอดนะครับผมพลังเยอะกันจริงๆ แหม อันนี้ก็ตัวใครเอ่ย พินเหรอ พินใครอะ เพชรอ๋อตัวพี่เพชรอี อันนี้มันแต่งกับพี่เพชรนี่หว่าเป็นตัวของพี่ออฟเหรอไม่แน่ใจนะฮะอาจจะเป็นพี่ออฟนะครับขอเดาไว้ก่อนนะตัวนี้นะครับ ก็หลายๆคนอาจจะจำชื่อเอาเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่รายชื่อนะครับว่า หลังจากที่ดูจากตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับจะมีใครอีกเนาะที่พลังเยอะหรือเปล่านะครับโอ้คนนี้ก็ 900,000 เนาะพี่โม2 ล้าน 3นะครับบางการอันนี้ไม่กดดูก็ได้นะตรงนี้นะครับมันจะเห็นพลังต่อสู้นะครับพี่โมกดไปแล้วนะครับนี่2 ล้าน 2นะฮะอันนี้พี่หมวยเนาะ คนนี้นะครับ อันนี้ก็ล้าน 3นะครับนี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับหมาบ้านกดไปแล้วพี่เพชรกดไปแล้วนะครับคนนี้ใคร2 ล้าน 7คนนี้พี่หนิงนะครับกดไปแล้วอันนี้อีหนูช่ำนะครับ หนูช่ำจำได้เลยเราเองเนาะแหม นี่นะครับไม่ค่อยอยู่จอนะแหมไปอยู่ไหนฮะไปอยู่กับสาวเหรอไม่ค่อยอยู่จอฮะ อันนี้ลุงมะละนะครับผม ลุงมะละนะครับผมเกือบ50แล้วนะครับ เกือบ50แล้วแต่50ยังแจ๋วนะนะฮะ อันนี้พี่แอนนะครับอ่านตามชื่อภาษาอังกฤษก็เข้าใจอยู่นะพี่แอนนะครับนี่2 ล้าน 3นะฮะ พี่จินะครับ นี่นะครับอันนี้ก็กดดูแล้วเนาะพี่ยุทธนะครับ24นี่ใครอ่ะ24นี่นะครับโมออนอ๋อนี่พี่โมเล่นไอดีด้วยเหรอเอ้ยหลายตัวนะพี่โมอ่ะทำไมไปยุ่งกับผู้ชายหลายคนนะครับนี่เดี๋ยวเขาทะเลาะกันนะกิลเซิร์ฟอื่นเขาทะเลาะกันอยู่นะครับเกี่ยวกับพี่โมเนี่ยนะฮะ พี่หมวยอะไรพวกนี้นะฮะแหม นี่นะครับปิ๊งปิ๊งเข้าไปโอ้โหชื่นใจนะครับผมนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอาจจะได้เห็นแล้วนะฮะ ก็อย่ามาหาเรื่องใส่ตัวกรูนะฮะ <laughs> เดือดร้อนถึงกู <laughs> วิสบอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมเคยเล่นอยู่นะครับตะเกียบนี่นะครับ เป็นคนที่รู้จักกันหมดเลยนะครับนี่ตะเกียบเนาะสต็อปนะครับผมพี่สต็อปอันนี้อยู่ในกลุ่มเฟซผมอยู่นะฮะนี่นะครับ อันนี้พี่จุ๋มนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนาะอาจจะเป็นพี่จุ๋มนะครับ อันนี้เขามีตัวละครประมาณ 2-3 ตัวเลยนะอันนี้ขอเดานะฮะแต่ว่าตอนนั้นเขาเอามาแบก2ตัวเลยนะ โอ้พลังเยอะกันทั้งนั้นนะครับล้านขึ้นนะครับผมจังหวะนี้ก็ เชียร์ให้สู้กับโฮมเดอะซับกิลบูอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้จำชื่อไม่ได้แต่เคยเล่นด้วยนะครับเคยเล่นด้วยไม่เป็นไรเนาะเขาอาจจะจำชื่อเกมนะครับชื่อเล่นไม่ต้องนะครับผมจังหวะนี้นะฮะ เฮ้ยคนนี้คุ้นๆทำไม มีกิล ลิเวอร์พูลด้วยมีกิลนี้ด้วยเหรอ แต่ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่ โอ้มีแต่เสียบังการ9นิ้วเนี่ยครับ ไม่มีใครตั้งชื่อ9นิ้วแล้วเหรอไม่มีแล้วดิโอ้โหสงสัยสู้พี่บังไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับดาร์คซีด อันนี้ชื่อคุ้นๆนะเนี่ย นี่ชื่อคุ้นๆคุ้นๆแต่จำชื่อไม่ได้แม่คิดถึงมีเพื่อน จำชื่อเอาแล้วกันนะครับจำชื่อเกมถ้าเจอก็ทักทายกันได้อันนี้เด็กหญิงยาย่านะครับอันนี้รุ่นป้าเราเลยนะก็โอ้เขาอยู่กับเกมนี้มานานเขาบอกว่า4 ปีเลยนะครับ ป้าๆนะครับคงคิดถึงผมมากมายแล้วแหละนะฮะก็ห่างเหินไปนานก็ว่างๆ ก็กลับไปเล่นเซิร์ฟหนึ่งบ้างนะครับผมนะไปไปมาๆนะ นี่นะครับก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นฝรั่งบ้างอะไรบ้างนะครับนะกิวนี้นี่ครับก็ค่อนข้างที่พลังเยอะอยู่นะครับนะ คนไทยของเราก็สู้ๆนะครับอันนี้เป็นสาวๆนะครับข้ามไม่ได้เข้าไม่ได้ นี่เป็นเจ๊หรือเปล่าเจ๊อยู่ในกลุ่มไลน์นี่เองแหมจะหลบไปไหนเจ๊เจ๊จ๋า <laughs> นะครับผมมีความสุขจริงๆนะครับได้ประจานคนอื่นเขาเนี่ย <laughs> นะครับใครสวยไม่สวยดูกันเอาเองนะจ๊ะ อยากให้มีรูปลงกันทุกคนเลยนะครับแหมมันจะได้ตื่นเต้นกันหน่อยนะฮะโชว์ประกาศศักดาให้กับกิวอื่นเข้าไปนะครับ ก็หลังๆนี้ก็เริ่มเป็นฝรั่งเนาะนี่ครับ โอ้ก็สมาชิกก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ประมาณเกือบตันนะเกือบตัน54บ้างแหละก็มีขึ้นขึ้นลงลงเนาะเพราะว่าฝรั่งมันก็เข้าออกเข้าออกเข้าออกอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เด็กชายณเดชน์นะครับ อันนี้ตัวพี่เพชรตัวนี้มีอีกเหรอเอามาเข้าอยู่ในตัวนี้อีกเหรอนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ หลังจากนี้ก็เริ่มลงพลัง 900,000 แล้วเนาะ1,900,000 1 ล้านนี่ครับ ก็นี่ฮะสุดแล้วนะครับผมนะโอเคนี่ฮะเดี๋ยวกดดูบักขำน้อยสักนิดหนึ่งนี่ฮะ1,400,000นะฮะนี่นะครับผม นี่นะครับ Thailand Only นะฮะสู้ๆนะ โอเคเนาะก็ฝากกับกิล MOON เซิร์ฟ1ด้วยนะครับผมนะถ้าเจอก็ทักทายเขาได้นะครับเป็น FC ของกันและกันเนาะรักกันไว้นะครับคนไทยด้วยกันสามัคคีกันนะครับอย่าแย่งชิงอะไรกันมากมายนะครับเล่นเกมเพื่อความสนุกเนาะก็ได้เห็นกิลของอื่นๆแล้วนะครับว่าเขาก็เล่นกันมาหลายปีนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนานเนาะก็ขอให้สู้กับฝรั่งนะครับ ชนะใจฝรั่งให้ได้นะครับผมนะชนะพวกมันให้ได้ ประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับมีคำถามไหนอยากจะสอบถามนะครับหรือว่าเป็น FC หรือว่าอยากจะสอบถามว่า พลังอะไรยังไงยังไงนะครับเขาเล่นกันมาประมาณไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับติดขัดอะไรตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับผม